เสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์สิ่งสำคัญคือกำลังใจครับพี่น้องครับ ผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำขอให้รวยครับผู้ใดโสดก็ขอให้ได้เมียกลับบ้าน ขัดจังผู้หญิงโสดขอให้ได้ผัวจักสิบคนกลับบ้านนั่น
เออ
ชอบชอบ
ไปปรบมือขอให้ถือหวยงวดนี้
ขัดผู้ใดบ่ตก ตามบุญตามวาสนาเอา นี่เจอกูวะ โหคนหลายเนาะ ป้าถู มึงว่าคนมาเบิ่งเขาบอลจนหลังๆมัน
กำลังยางเข้ามา
บอแมนกูว่าเขาเบิ่งเวทีนั่นแหละ
เฮ้ย
เล่เข้ามาครับพี่น้องครับนุกไปมาแล้วหลายๆท่านอาจจะบ่เคยเห็นซุ้มข่อยห้องเพลง มื้อนี้ข่อยมาห้องเพลงแล้วครับ
ขนุกไปประหองเพลงเขาเห็นหยังครับ
เขาคิดว่าเขาเป็นดารา
อ๋อ
ผมเคยเห็นร้องเพลงครับผม ผมเคยเห็นร้องเพลงครับผม
บ่เคย
เคยเห็นแต่หยอกกันครับ ย่างไปข้างหน้าเนี่ยย่างย่างย่างไปข้างหน้านิดนึงครับผมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเอาแก้วมา มือนี่จังไดกระสัง
เป็นยังฮะ
กินเหล้าสักก่อน
โอ้
ดีใจครับดีใจที่ได้มาที่นี่ครับ ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นศูนย์ศูนย์กลางของพวกเราเนาะพวกเราบ้านอยู่ที่นี่นะครับผม แต่พอเคยมาเล่นนี่จักเทียนี่คือปีแรกแล้วครับ สี่ปีแล้วในคอนเสิร์ตมาบ่เคยเลยขึ้นเวทีไงแบบนี้จักเทีย แต่กี่ลังเทียขึ้นไปสองคนคนละหลายเขาก็แตกหนี้เบิร์ดลูกไฟขึ้น
ตื่นเต้นปะครับวันนี้
เขาอาจจะตกตะลึงในความหล่อหรือเปล่าครับ เออโอเคโอเคโอเค
เขา
ขอชนแก้วขอนแก่นสักหนึ่งที่อ้าวใช่
เอาโชว์ สวัสดีครับพี่ชายครับโอ้ยผู้ชายหลายงานนกไปธนเทียมมีแต่ผู้หญิงผู้ชายผมมีอย่างเสีย มีมือนี่แหละพี่น้องเอาเอามันสุดๆหล่นเนาะ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับเงาๆไปครับเดี๋ยวเรียนเชิญพี่น้องมาเสิร์งครับสุโมจังหน่อยยกมือขึ้นมาเสิร์งสักหน่อยจ้ะถือว่าเฮาอยู่ขอนแก่นขอนแก่นเมืองดอกคุณเสียงแคน
ครับผม
มีเสียงพี่เสียงแคนคิดฮอดบ้านแล้วตัวพี่น้องเอ้ย
มีจักเพลงบอกให้เพิ่นบ่ล่ะ
เชิบ มีมี
ไผว่าเมืองอีสานแรงสิจูงแขนมันไปเบิ้ง